ລະເບິ່ງເສັ້ນທາງນໍຄົດໂຄ້ງ ບ້ານດົງຫອມດອກພູເຂົານີ້ແລ້ວ ລະສັງມາໜັກບໍ່ມີເບົາດອກສັງເສົານໍສະເໝນລຸ່ມ ລະພໍປານຈົມລົງນ້ຳບໍ່ມີຍາມດອກຟູງ່າຍ ລະບຸນບໍ່ໄດ້ຄືຈັ່ງອາຍຊິຕາຍແລ້ວ ແຕ່ຫ່ວງນາງ ໂອ້ຍເດ້ຄຳ ໂອ້ຍນໍລະນາ ແມ່ໃຫຍ່ເອີຍ ທອງສາເອງກໍບໍ່ຄິດບໍ່ຝັນເລີຍວ່າເລື່ອງແບບນີ້ມັນຊິເກີດຂຶ້ນ ຍ້ອນຫຍັງ ບໍ່ຊິວ່າຍ້ອນຄວາມທຸກຄວາມຍາກ ຍ້ອນເຮົາທຸກເຮົາຍາກນີ້ນະ ແມ່ໃຫຍ່ເອີຍ ເຂົາຈະບໍ່ເຫັນເຮົາຢູ່ໃນສາຍຕາ ເຂົາຢາກຮ້າຍຢາກວ່າແນວໃດກໍວ່າ ສ່ຽວກັບນ້ອງກໍຈັກແມ່ນໄປຈັ່ງໃດ ຜູ້ຢາກເຕັ້ນກໍຖ້າຈັກຄາວໜຶ່ງເດີ້ ຄັນແມ່ນພໍ່ກັບແມ່ທອງສາຍັງມີຊີວິດຢູ່ ຊີວິດຂອງທອງສາກໍຄືຊິບໍ່ລຳບາກປານນີ້ດອກເນາະແມ່ໃຫຍ່ເນາະ ນີ້ລະເພິ່ນຍັງວ່າຄົນເຮົາເລືອກເກີດບໍ່ເປັນ ຄັນ ເລືອກ เกิดได้ทองสาก็คือสิเลือกบ่อยากเป็นคนทุกข์ดอกแม่ใหญ่
ไอ้ทิด ไอ้ทิด ไอ้ทิดทองสา ซอยน้องแน่อาย
ເອົາ ຄຳມຸກມີເລື່ອງຫຍັງຊັ້ນ ແມ່ນຄຳມຸກມາຫຍັງອີກ
คำมุกบ่อยากแต่งงานกับอายเทว่าไอ้ทิดทองสา ซอยคำมุกแน่
ມັນກໍດີແລ້ວຕົວ ແຕ່ການແຕ່ງງານກັບຄົນທີ່ແມ່ເຈົ້າເລືອກມັນກໍດີແລ້ວຕົວຄຳມຸກ
ไอ้ทิด
ອ້າຍ ທອງສາມັນຄົນທຸກຄົນຍາກເດ້ ຊາດນີ້ອ້າຍບຸນບໍ່ເຖິງເຈົ້າດອກ
ละน้องขอตายความอาย ละน้องขอตายความอาย มาคิดนายมาเสียหลักหลายเด้อ ละตายย้อนคนที่นางหัก มากบ่เศร้าบ่มีทอง
ຊາດນີ້ອ້າຍບຸນບໍ່ເຖິງເຈົ້າດອກ ຄຳມຸກກັບເມືອສາເນາະ
คำมุกบ่เมื่อดอกอะ คำมุกตัดสินใจแล้ว ละแม่สิตีก็ยอมแล้ว แนวจิตใจน้องหักพี่ ทองสาเอ๋ย
ความหักมันกินบ่ได้นี้น้อง กลับเมื่อสาย
ไอ้ยาไหลขมุกนี้เท่าไอ้ โอ้ยเด้น้อง ตายเป็นผีคันเจือใด สิเอาอายสาสิมาพี่เอ๋ย
น้องอย่าว่าจังสั่นโหให้กลับเมื่อสาย
และส่วนเทวานั้นนะ ไผสิว่าน้องเฮงสัง ไอ้กระมุกอยู่น้ำเนี่ย บอกเคยมีน้องความหวัง น้องนายสั่งมาหา อาย
อ้ายบ่มีปัญญาปานนั้นดอก
ไอ้พี่ จังไหนจังไหนขมุกกับบ่เมื่อดอกเอ้ย ขมุกตัดสินใจแล้วขมุกบ่อยากแต่งงานกับไอ้เทวา ให้น้องอยู่น้ำเนาะไอ้น้อง
โอ้ยคำมุกเอ๋ย โอ้ยคำมุกเอ๋ยความมาเขาสาตี ย่านแต่บ่นอสมหวังคำเอ๋ย แม่น้องสั่งว่าสายผู้ ตำสกุลมูลเสือ
ไอ้พี่
ให้กับเมื่อเสนอน้องจบแล้วหากเขาสองข้างทางน้องอ้ายเอ้ยสั่ง
อย่าไหลน้องท้อง
ลาเนยพี่คนถูกยากไอ้หาเงินใส่กะบ่มี คนผู้รวยแม่น้องเสียให้น้องอยู่น้องกับเขาให้น้องเอากับสาย ผู้แม่หมายน้องเอาไว้ ส่วนว่าสายสะได้สิตามใจเบิดทุกทาง โอ้ยคำมุกเอ๋ย หากต้องยอมเสียสละ ลูกผู้ชายคือจังอาย สละได้ บอกว่ายัง เอ้ยเด้คำเอ้ย คำ ให้น้องกลับเมื่อสา อย่าจอย เจ้าสีแค่นี้อย่ากินหลายเอ้ย ให้พาคำมุงเมื่อสา
กินข้าวบ่ทันอิ่ม
คำมุง กลับเมื่อน้ำเอือจอยสาเจ้าอย่าเฮ็ดแบบนี้เถอะ
ลาเอ้ย กูกะว่าสิบ่พามันมาดอก มันว่าอยากมาอยู่น้ำมือกูกะสิมน จนกะว่า กินมีพริกกินพริกมีเกลือกินเกลือมีหยังก็กินน้ำกัน แต่ว่าเขามีลูกศิษย์ลูกศิษย์กูกินผู้เดียว
คำน้องคิดดีเดี๋ยวบ่ตัดสินใจแบบนี้
คำมุกคิดดีแล้วไอ้ที่ทองสา
อายมันคนทุกข์คนยากเด้เจ้าสิบ่ตัว เอากันไปมันก็ลำบากเลย
ไอ้ที ถึงสิทุกข์สิจนคนคือกันอาย อายอย่าว่าจังสั่นเถอะอาย สิทุกข์คำมุกก็อยู่น้ำใด ให้น้องอยู่น้ำเนาะอายเนาะ
อย่าจอย ตกลงจะสิบ่พาคำบุญเมื่อแม่นบ่เจ้าคิดดีแล้วสมอแบบ
คำมุกบ่เมื่อแล้วอาย
เอาจังสี่ละ บ่เอาไปตั้งถิ่นฐานอยู่บ้านอื่นบันเพื่อมีเงินมีคำพอได้กินได้ใช้เนาะล่ะเนาะ แต่ว่าตอนนี้กินข้าวแล้วก็จะกินน้ำบัดหากินน้ำก่อน
มาบัดนี้คำบอกนั้นเสียวอายนักบ่ขายซ้ำดอกเต้า ท้องสาวว่าเอ่ยว่าท้องปันเอดอกทอนคำลาน้องบ่รังเกียจซ้ำเนื้อเกียจซ้ำกับคนต่ำเนื้อสักสีนี่แล้ว ลาพี่ท้องสาสิบายปีด้วยมักตูมเนื้อจุบของ น้องหอยคันเป็นของอายท้องสาสายอายบอกปล่อยดอกคำเอ๋ยบายค่อยๆก่อนก็ได้ตัวน้องกันของใจ ละคำบอกนั้นน้องบ่รังเกียจอายคือแม่ผู้ตัดแผนนี่แล้ว ลาวมาเขียนสิผ้าร้อยข้าแม่ของในคืนนี้ ละย้ำนาตีสิผ้าน้องไปตามห้องหลบบนป่าพี่น้องเอ๋ยเอากันแบบสร้างมาภาษาพื้นผู้บ่โดน ละแม่บ่อยสอบด้วยตกลงอวยไปนำกันนี่แหละ ละคือความฝันของเอาที่ว่ากันแต่ที่ตน ดอกหน้านนเป็นของอายพี่บ่หวังทำลายดอกเด้อน้อง ของพี่ ละนางเอ้ยนาง ละคำเอ้ยคำหักอีดีคือแม่น้อง บ่มีมือ เสียไปวางหน้าคำแพง โอ้ ໂອ້ຍນໍລະນາ ຄັນຄຳມຸກຕັດສິນໃຈແລ້ວ ຈັ່ງໃດກໍຊິບໍ່ເມືອ ຊິມາຢູ່ນຳອ້າຍ
ຈັ່ງໃດຄຳມຸກກໍບໍ່ເມືອດອກ
ອ້າຍທອງສາກໍບໍ່ວ່າດອກ ອ້າຍທອງສາສັນຍາຊິຮັກແຕ່ຄຳມຸກພຽງຄົນດຽວ ຊິຊື່ສັດຕໍ່ຄຳມຸກພຽງຄົນດຽວ
ອ້າຍສັນຍາກັບຄຳມຸກ ເດ້
ซื่อสัตย์ต่อกัน
ອ້າຍຢ່າຄືນ ຄຳເດ້
สัตย์ซื่อเลยว่าอย่าซื่อสัตย์เด้อ สัตย์ซื่อได้บ่มันซื่อสัตย์แต่คันซื่อสัตย์นี่บ่มากันเป็นแมวเด้อ ไปลาไปเดี๋ยวนี้กูได้แก้วปากกาเตาอะไรเงี้ยน้ำทางพ่อได้อิ่มเดี๋ยวเราพ่อหิวเดี๋ยวพอในน้ำกันนี่ เก็บก่อนสิเมื่อไหร่บักบอย ไปลาไป
ລູກຟ້ອນນຳກັນໄດ້ແກ່ເດີ
หากอายหลาย หวังสิมา ตายนา จะมีพ่อแม่มา หอบเอาผ้า มานำพี่ ได้กันมา ผัดว่าน้องบ่ดี พี่สิตีและขา ทางน้องบ่ว่าหยัง
มาเบิ่งคักแท้พูด
สั่งบ่ คิดเบิ่งทาง เขาหักหอถนอมกัน เด้นอ พี่ยังขันอาสา ว่าสิตายแทนใด จังตัดใจมานำอาย หวังเอาสายเป็นที่พึ่ง คิดหวังดีแล้วบ่อาย จึงมา หา ว่าดาเมีย พี่เอ๋ย หนีจากพ่อแม่มาหวังตายดาบหน้าพึ่งพาพี่สา อายแสนอายก็ทนได้ด้วยรักผูกพัน คำพี่อ่อนอ่อนอ่อนสอสัญญามันเหมาะว่าจะตายร่วมกัน ตัดใจจากบ้านวันนั้นทิ้งพ่อแม่ฉันหนีตามที่ จะฆ่าให้ตายเชื่อหรือที่รองรับมือเมื่ออารมณ์ร้อนแดง ถึงว่าเมียไม่ได้แต่ง จะฆ่าจะแกล้งก็ต้องทำตามใจ คุมสติไว้ อดใจทุกเมื่อยามผัวด่าพ่อเสือ พ่อเสือกะเพียงได้นั่งเหงา คำผู้เฒ่าเพิ่นเคยบอกเคยสอน ตอนเมื่อยามตกทุกข์จังสิหวนเห็นฮู้ สู้กับมันต่อไป ให้สมหัวใจที่ให้กับเขา อยากอวดดี หนีมาตามใจเรา ความผิดอยู่ที่ใครกันเล่า หลงรักเขาจนลืมตัว ชั่วก็ต้องทน จะคืนบ้านตน ก็อายเพื่อน อายป้าอายลุง ทุกคนเขาจะเย้ยหยัน ได้ห่อผ้าตามที่มา จะฆ่าให้ตายไม่หวั่น จะทนถึงไหนถึงกัน จะไม่ยอมหันหลังคืนบ้านตน คนแต่งพี่ ก็มีกับเมียพี่เวลานี้ดอกอาย ดอกอายกะเทินได้แลนำ ไปอยู่กำ หากินทางใดสินำเป็นเมียสาย สิบ่ไหลเลยอายเอ้ย
ย้อนนำกันนะแม่เนาะ มองดอกบ่ตกดอกลา อย่าไปมองมาเจ้าอย่าคิดอะไรใจ ผู้มีอยู่ดอกว่าบุญบ่สร้างไว้ คอยห้ามหัวใจแต่บ่อยากห่างสายตา คอยกอดกอดปากวาสนาต้อยต่ำ ให้หน้างามงามให้เบิ่งจักบาทนี่นะ ให้คนแหล่ๆคืออ้ายได้เห็นเต็มตา พอมีกำลังวังชา เฮ็ดงานทำเงิน ลูกโตสายตามอง นั่งเงินก็โตยามอยากพอหน้าเพิ่น ลูกโตและสายตาเจ้าของ ยามใดจอบส่องและเห็นน้องคำมา เบิ่งแต่ตาปากอ้ายบ่กล้าเอิ้น ส่ำนี้ก็เบิ่ง บ่น้อน้อง สายตามองหาดอกบ่ตกดอกลา เอาบ่อนโซฟาพอให้เป็นยาแก้จน เพราะความสวยเจ้ ยามเดายามแรงจักผล ว่าหัวยามมีคนก็ให้ดูตนสายตา ขอมอบขอบใจทั้งน้องไส้บัวและพวกคุณทอดเนาะ เอาเรามาทำใจหน้าไอ ทั้งแม่เฒ่าหน้าเวทีเนาะน้องแม่เนาะ ดูตัวสายตาพ่อบอกนางเอกรอซอยยับยับพ่อนา ดูตัวสายตาจอมพอยามได้จอบซองไล่เห็นดอกคำเบิ่ง เบิ่งแต่ตาปากไอ้บ่กล้าเอินสำนีก็เมินเป็นบ่น้อคน สายตามองมาสองคนโตอยู่นอกลางขอความโซฟาขอให้คุณยายแอบจน ขอความซอยเจ้าจังเรายามแรงจักผล โอ้ยาให้คนก็ให้รู้ตนสายตา แม่เฮามันกล้วยเนาะแม่เนาะ ขอขอบใจอีเมทั้งแย่ใหญ่ใส่เสื้อ ขอบใจเจ้าของรางวัล เมื่อขอเย็นเย็นว่า พอกระสากไปแล้วแม่เด้อ